คำเตือน หากพ่อแม่พี่น้อง everybody fucking job ที่กำลังจะเริ่มดูคลิปนี้ กระผมขอบอกเลยว่าเนื้อหาในคลิปอาจมีคำหยาบคายหรือไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 300 ล้านปี โปรดนั่งยานอวกาศไปซื้อของที่ดาวนาเมก
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับ มงคลแดนนะครับผมแต่จะ มีใจแบบให้แหลกเทนะบาดบาดรักความรักเดียได้กับใครปีละกันฮะอะไรอยากสร้างสัมพันธ์ละฮะจะฮับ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 อะไรอ่ะก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับวันนี้กับช่อง chatmong ครับ มามีแต่โปรโมทไอเชียมงคลมามีแต่ไอเชียมงฉัตรมงมีแต่โปรโมทเข้ามาก็มีแต่โปรโมทนี่ร่วมกิจกรรมฟรีเส้นทางนักสู้ Road to Booyah Day เยลูแจกโคตรเยอะอีกแล้ว Free Fire มีกิจกรรมประมาณวันละ10กิจกรรมอะครับคือโปรโมทเท่าไหร่โปรโมทเท่าไหร่ก็ไม่พอมาแทบจะวันละ10ภารกิจครับผมเอาจริงเริ่มตั้งแต่วันที่2เลยดิทำภารกิจสะสมรายวันจนถึงวันที่14เลยนะเว้ยแต่ที่หลักๆผมจะมาโปรโมทอันนี้ก็คือวันที่8ถึงวันที่14นี้นะครับผมนี่ก็มาที่ภารกิจ Booyah พูดง่ายๆคือได้วันละ3อันเล่นแค่60นาทีหรือ1ชั่วโมงนั่นเองครับผมเราก็จะได้ปืนอันนี้ถาวรเย็นรู้แย่แค่3อันเองอะดูดิแต่ผมเอาไปแลกอันนี้เล่นไงประเด็นนะก็ได้ปืนมันมาแล้วเดี๋ยวลองเอาไปเล่นหน่อยแล้วกันไม่รู้ว่าจะโอเคหรือเปล่าเดี๋ยวเปิดให้ดูแล้วกันนะครับแต่ผมไม่ได้แลกไอ้ปืนถาวรนะเพราะว่าไม่รู้อะเห็นไอ้กล่องสุ่มมันล่อหน้าล่อตาดีนึกว่าแบบจะได้อะไรเงี้ยนี่ไงใช่ป่าวะแม่นยำขึ้น2 damage 1แต่ reload ช้าไปลด1เองเท่านั้นเองนะครับดูดิเอ้ยเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นอักเลยก่อนเล่นอักให้ทุกคนได้ดูกันเน้นอักวันนี้จะเน้นอักหน่อยละกันไหนดูดิโอ้โห ไม่ค่อยอยากหมออะไรหรอกมีปืนอะไรบ้างวะเนี่ยดูใหม่สิก็กิจกรรมนี้นะผมตั้งแต่วันที่8ถึงวันที่14พฤศจิกายนนะครับผมแนะนำพูดง่ายๆคือเข้าไปเล่นแค่ชั่วโมงหนึ่งแค่ชั่วโมงเดียวเท่านั้นแล้วก็เอาปืนถาวรไปเลยแล้วสมมติใครอยากอัปเกรดก็ไปอัปเกรดได้มันอัปเกรดได้นะปืนเมื่อกี้ที่แบบแจกฟรีครับเนี่ยเดี๋ยวให้ดูปืนเนี่ยเห็นปะเนี่ยอัปเกรดได้ถึงเลเวล4นะดูดิโอ้โหอย่างล้ำปะ damage 1ความเร็ว1แต่แม่นยำลดพูดง่ายๆคือปืนเน้นระยะใกล้นะครับผมบอกเลยโคตรเอาอะครับสีก็สวยด้วยสีม่วงเขียวชอบม่วงเขียวอยู่ลาวอยู่ไทยอยู่พม่าวินวินมวินวินมอนี่ผู้หญิงเหรอครับใช่ไหมอะฮะ
ไม่ใช่
สวัสดีครับแบกหน่อยนะครับเล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ครับ
ชื่ออะไร
ชื่อมงคลครับชื่อมงคลชื่ออะไรอ่ะ
เบส
ฮะ
เบส
เดท
นะฮะ
ที่แปลว่าตายอ่ะนะ ขออักนะครับใครชื่ออักขออักนะครับอาจารย์น้องเมียใจระบาดไฟหนึ่งเที่ยว
หน่อยได้เปล่าวะ แบะได้ไหมอะแบะหน่อยได้ปะ
ได้นะครับสำหรับน้องสำหรับพี่ผมแบกได้เสมอครับ
เบอร์อะไรอะเบอร์อะไร
เบอร์1เอ้ยเบอร์2ครับผมเบอร์2ครับถึงแม้ว่าฝีมือไม่มีแต่
เฮ้ยเฮ้ย
skin ปืนมีทุกปืนครับ
เฮ้ยเบอร์สอง ไหนใครเบอร์สองมาตรงนี้หน่อย
แป๊บนึงครับเก็บอักเก็บปืนอยู่ครับปืนผมแบบ
เป็นผู้หญิงผู้ชายเนี่ย
ผู้ชายครับ
ตัวเรา
ผู้หญิงตัวละครผู้หญิงครับแต่เป็นผู้ชายครับดูครับทำอะไรให้ดูครับ
นี่
เฮ้ย
ไม่ค่อยอย่าโม้เท่าไหร่ครับมีหมดแล้วครับ นี่ครับ เราต้องโชว์ skin ปืนไงทุกคน skin ปืนที่แบบฟรีฟรายแจกฟรีไงเราต้องโชว์หน่อยไม่ต้องฟาร์มแล้วพอแล้วมาไล่ฆ่าคน
เราหาล่าคน
ฟาร์มอะไรกูไม่มีกระเป๋าฟาร์มอิดเป็นดี
ไม่ต้องฟาร์มเฮ้ย
<laughs>
ฟาร์มทำไมฟาร์มไปก็ไปแจกเขาว่ามาดิ
เย็นก่อน ก่อนจะเย็น
เฮ้ยใครยาใครเลือดลดมั้งเนี่ย
ใครเลือดรถไม่มีอย่ามั่ว
ใจเย็นสิเบอร์สองใจเย็น
มาดิ
ได้กระเป๋าสามแล้วเหรอฟาร์มทั่ว
ทำไมต้องกระเป๋าสามเดี๋ยวค่อยไปเก็บจากศพเขาก็ได้กระเป๋าสามอ่ะ
มีคนมานะมีคนมานะผู้เล่น
อ้าวได้ดิ
อ้าว
ได้ดิเฮ้ยโอ้คาตานะสวยจริงอันเนี้ย
เรามีปืนยิงยานะ
ไม่คิดไม่ผิดจริงๆที่ซื้อไอ้อันเนี้ยครับเขาเรียกว่าอะไรนะคาตานะอันเนี้ยโคตรเท่
เอ้ยเอามานี่หน่อย เราชอบดูเลือดคน
โอนสามเบอร์สองไปนู่นแล้วนะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
คนชุบกันที่
เบอร์สองใน
มัน
เบอร์สอง
แตะปุ่ม
มีคนชุบกันที่ชุบ
เดี๋ยวคน
ใช่มีคนชุบมีคนชุบมาดิ
ช่วยโคบเองเบอร์สองดูช่วย
มีคนชุบล่ะ
มีคนชุบกัน
แล้วมันเป็นคนนู่นแล้ว
มันอยู่ที่ชุบ
ดาวสองดาวสองแล้วดาวสองแล้วดาวสองแล้ว
ทำไมไปกันไกลจังเนี่ย
เป็นไงไม่ค่อยอยากโหดเท่าไหร่หรอกก็เก็บทุกคนนะคะ ผมโหดไหมอ่ะผมโหดไหมอ่ะเก็บหมดเลยอ่ะเก็บสองคนนะคะโหดวะล่ะคะพี่
เจ้าหอนาฬิกา
ทำไมเบอร์
ชาย
เขาบอก
มีอาร์คไหมขออาร์คหน่อยดิอยากเล่นอาร์คอ่ะมี skin อาร์คใหม่ไงอยากเล่นอ่ะ นี่โมเป็นหนึ่งเอออะไรวะนะโอ้โหโอ้โหกระบะซิ่งกระบะซิ่งเฮ้ย
เขาวง เออไปด้วย
วิ่งเอาดีกว่าวิ่งเอาดีกว่าวิ่งเอาดีกว่าขับรถหนวกหูวิ่งมาวิ่งมา
มีอีกรถหนึ่งมีอีกรถหนึ่ง
โอ้ยหนวกหูหนวกหูลงรถดีหนวกหู หนวกหู
เย็น
อะไร
เสียงดังอ่ะครับแบบเวลาขับรถเห็นปะ
เรือเออขอร้อง
อย่าเออหน้ามึงไอเด็กนรกมานี่ดี
ทำไม
เอาไหม เอาปะล่ะเอาไหม ฮะ หรือยังไง กันไกรไข่หรือผ้าไหมหรือไข่หนึ่งใบ2.50 บาทฮะ
ไอมีแค่ปืนนี่ก็แล้วหรอ
ใช่ไหม อ่า
อะไรอะไรอะไรพี่เก็บไปสองน้องดูฝีมือด้วย
เออ
เชี่ยเฮียเฮียเฮีย
ว่าแล้วมึงจะล้มแล้วเออ
เฮีย เฮียเกือบแล้ว
ใช่เอ้ยมึงจะล้มแล้วเหรอ
ล้มอะไรล้มอะไรเลือดลดแค่10เองอย่ามั่วอย่าโม่อย่าโม่ โอเคได้
อยู่นิ่งไว้อยู่นิ่งๆ ยิง
เฮ้ยวินเอาดิอยู่หลังเองเอาดิวิน
ไปเลยขึ้นเลย
โอ้ยวินไอไก่เอ้ยวิน
เวลาเยอะน่าจะล้มแล้ว
ไหนวะ
เรียบร้อย
โง่ โง่แล้วหนึ่งโง่แล้วหนึ่ง
อยู่ใต้
ชุบเชี่ยอะไรครับ โอ้โห เฮ้ยกูติดอะไรเนี่ยเฮ้ย
ชิบหาย <laughs> ชิบหาย
กูติดอะไร
อะ
เอ้ามันค้าง โอ้โหมันค้างไง
ชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนดิ ขึ้นบนสิเปิดโค
อ๋อ
ไม่มีไม่มี
โน่เปิดโคโน่
คน
อย่าสั่งไอ้ไก่อย่าสั่งตายไปไอ้ไก่
มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย
อย่าสั่งไอ้ไก่อย่าสั่ง
รองเท้าด้วย
โอ้
เฮ้ยมันมีรองเท้าด้วยอย่างสุดอะ
มีแต่ด้วยอย่ากดดันนะ
ขึ้นไปกุดเลยขึ้นไปกุดเลยเนาะ เปิดโคโน่
โอ้
เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ
เปิดโคโน่
มีคน
ไอ้ไก่สองคนไอ้วินไอ้กาก
แต่โคโน่ไม่เปิดว่ะ
ก็บอกใช้ไปเมื่อกี้โอ้ยฟังรู้เรื่องไหมนี่ห่วย
อย่างน้อยก็แรงเพื่อน
ไอเด็กนรกไอ้โง่ไอเด็กนรกไอ้โง่ไอ้โง่ไอ้โง่
โอ้ยแม่แรงตกเลยไอ้พวกนี้ โอ้ไอ้พวกนี้ทำแล้วคนอื่นตกกว่า
ไอ้พวกนี้ทำแรงมันอื่นตกพ่อผมโคตรกากมีไม่ได้สักตัว มา ย้ายมา4-4แล้วแม่งไม่ไหวว่ะเจอเด็กเกรียนเอ้าผมลืมซื้อปืนเอ้า เอาดาวไปดิ อุ้ย
First blood.
เกินไปเปล่าเกินไปเปล่าน้องโอ้โห ชุบหน่อยหาสุดหล่ออยู่หลังสุดแลอยู่บ้านชุบได้ไหมครับอยู่หลังบ้านนะครับระวังระวัง สวยแล้ว เกือบตายไอ้เหี้ยเกือบตายเกือบตายมึงอย่าเอามึงอย่าไม่สอน หัว แตกไปดิ อย่าซ่าอย่าซ่า อย่าซ่าอย่าซ่า ว
Triple kill.
ู้ ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่หรอกนะครับทุกคนแต่กินแจกฟรีนะครับเนี่ยกินแจกฟรีสีทองบูย่าเดย์ยาฮู
เฮ้ย ได้หรอเฮ้ยทำไม skin จากฟีมันสวยอย่างนี้อะครับ
ใช่ กินแจกฟรีนะครับไปเล่นกันได้นะหมดเขตวันที่14นี้นะครับอีกแค่3วันนะขายของเกินนะดูดิอาร์กอ่ะ โอ้โห เพื่อนยิงเร็วไปหรือเปล่าอุ้ย
First blood.
มาดิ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 เจออาร์คหน่อยเป็นไงเฮ้ยอยู่ไหนบ้างนะ อุ้ยหัว หัวนะหัวนะแม่นนะแม่นนะอยู่ไหนอะก็ออกมาดิ ออกมาดิ ก็ได้ไม่ออกมาก็ได้ก็เจอกันละกันข้างบนอ่ะเจอกันละกันข้างบนอ่ะเอ้าหายไปไหนแล้ววะ เฮ้ยเอ้าอยู่ไหนอะ
Double kill.
วู้ วู้ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับผมไม่พรุ่งนี้ก็เมื่อลืนนะครับเดี๋ยวผมจะลง Speed Drifter นะครับไม่ต้องห่วงนะผมลงแน่นอนแล้วผมก็ไม่ได้หายไปไหนด้วยนะครับ ตอนนี้ผมกำลังมุ่งหน้ามุ่งตากับการจะไปเขาเรียกว่าอะไรจะเล่น FiveM นะครับผม เขาเรียกว่าอะไรจะไปเล่น FiveM นะครับแบบเซิร์ฟแฟมิเลียไงไม่รู้จะสอบผ่านหรือเปล่าผมอยากเล่นไงใครที่ใครรู้จักเซิร์ฟรูมแม็กอะไรเงี้ยรีเบิร์ทีวีอะไรเงี้ยครับ ก็ติดตามเลยแล้วกันครับ เฮ้ยเกินไปเปล่าเฮ้ยโคโน่ใช้ไม่ติดยิงเลยยิงเลยเล่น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 ก่อนเล่นก่อนค่อยชุบเล่นก่อนค่อยชุบมึงเล่นมึงก็ไปเล่นไกลกูเกินกูตายแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย
ไม่พี่ชายพี่ชายต้องแบ่งแล้วพี่ชายหนึ่งต้องแบ่งแล้วหนึ่ง
จัดไปน้องรักพี่แบกเองพี่แบกเองตอนนี้พี่ยิงหัวเองทุกคนเลยผมไม่ค่อยเล่นอาร์คไง
ไก่เล่นไม่เป็น
เลยแบบ ยังไม่ชินเท่าไหร่อ่ะผมเล่นปืนที่แบบ scope ไม่ค่อยเป็นอ่ะเฮ้ย โอ้โห โอ้โหลงซะเร็วเลย ทำไมไม่โดนวะน่ะผมไม่เข้าใจ เฮ้ยไม่ได้ซื้อไอวอลมาโอ้โหกูไม่ได้ซื้อไอวอลมาไอ้เหี้ย
ตัวมันก็
ไม่ได้ซื้อไอวอลมา
First blood.
ได้ สวยน้องรัก เอาว่ะชาร์จแล้วว่ะ ชาร์จแล้วโอ้โหเก็บหมดแล้วเนี่ยเอ็ดเนี่ยเอ็ดเนี่ยเอ็ดเนี่ย เอ็ดเนี่ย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 
ตามมา
โอ้โห เอ็ดเออสวย โหดเกินไอ้เคเก็บเอ็ดว่ะไอเด็กนี่มันมีของ
ก็ทีทำได้ทุกอย่างเว้ย
นี่สุดความสามารถละค่ะวันนี้จะเล่นให้ดูนะคะ
พี่ชาย
มา เร็ว หัวไงหัวเป็นไง มึงแสดงเหรออย่ามาดให้มากนะขอจริง ไอ้ KFC เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมีคนอยู่นี่มีคนอยู่นี่เห็นอยู่
Double kill. Double kill.
สวย มาดิ
เย้า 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 เย้า
ไงระดับมงคลไงนี่อะทำไมกูไม่ได้ MVP อ่ะเฮ้ยน้องเกินไปเปล่าไม่ได้พี่ไม่ได้ MVP อ่ะเกินไปนะบางทีอ่ะเฮ้ยโอ้7 kill เท่ากันน่ะ damage ก็เท่ากันนะประเด็นอ่ะ damage ผมเยอะกว่าด้วยฝากช่องนี้ฝากช่องนี้น้องรัก
เฮ้ย ก็อย่าลืมไปกด subscribe YouTube ชลันเฟิร์สผมนะทุกคนนะก็จะถึง 2,000 sub แล้ว
ฝากช่องอย่างผมเลยนะครับผมแล้วก็ Speed Drift เดี๋ยวลง 1-2 วันเดี๋ยวลงนะครับอาทิตย์หนึ่งต้องลง Speed Drift หนึ่งคลิป 1-2 คลิปนะ
ไปลา bye bye กดไลค์แชร์ผมได้ค่ะครับ
ไอเด็กเหี้ยเฟิร์ส